สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ANIME Tangsan เรามาต่อกันจากตอนที่แล้ว เชิญ
ฮั่ววีเฮ่าสับสน หลังจากที่ได้ยินเกาต้าโหลเล่าเหตุการณ์ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินวิศวกรระดับ 5 ถูกจำกัดด้วยความยากจน แม้ว่าเขาจะมีความคิดหรืออยู่ในใจ แต่เขาอดไม่ได้ที่จะถาม น้องเกา อาวุธวิญญาณของเจ้ากลายเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปไม่ใช่หรือ ด้วยความสามารถของเจ้า เจ้าจะสามารถขายอาวุธวิญญาณของเจ้า ได้ในราคาที่เหมาะสม แม้ว่าวัสดุจะด้อยกว่าเล็กน้อยก็ตาม พวกเขาน่าจะเพียงพอสำหรับการฝึกฝนของเจ้า วิศวกรวิญญาณขาดเงินตั้งแต่เมื่อไหร่ เกาต้าโหลดูเขินอายเล็กน้อย นี่พูดตามตรงนะ ข้าไม่กลัวว่าเจ้าจะเยาะเย้ยข้า ทั้งครอบครัวของข้ามีนิสัยที่ไม่ดี เราขี้เหนียว ข้อสอสืบทอดความตานีของพ่อ ข้าทนไม่ได้ที่จะขายอาวุธวิญญาณที่เขาสร้างขึ้นมา พวกเขาเป็นผลผลิตจากการทำงานหนักของข้า เขาไอสองครั้งเมื่อเขาพูดเสร็จ ริมฝีปากของฮั่ววีเฮ่าขยับเล็กน้อย เขามีความเห็นอกเห็นใจเล็กน้อย หลังจากได้ยินเรื่องราวที่น่าเศร้าของเกาต้าโหล อย่างไรก็ตามฮั่ววีเฮ่าตระหนักว่าไม่มีเรื่องที่น่าสลดใจใด ๆ ในโลกนี้ที่ไม่มีเหตุผล หลังจากที่ได้ยินเกี่ยวกับความตานีของเกาต้าโหล ความยากจนของเกาต้าโหลเกิดขึ้นจากตัวเขาเอง ช่างเป็นวิศวกรที่น่าตานีจริง ๆ หลังจากหยุดชั่วครู่ฮั่ววีเฮ่าถามต่อว่าต่อจากนี้จะทำอะไร เกาต้าโหลถอนหายใจแล้วพูดว่า เจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรอีก ตอนนี้ข้าเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ 5 แล้ว ข้าแตกต่างไปจากเดิม บางทีข้าอาจจะหาสำนักหนึ่ง และดูว่าข้าจะหาโลหะหายากมาฝึกด้วยได้หรือไม่ พี่ชาย ข้าเชื่อว่าอย่างน้อยเจ้าเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ 5 ตัดสินจากความสามารถของเจ้าในการสร้างอาวุธวิญญาณ เทคนิคของเจ้าค่อนข้างธรรมดาและดั้งเดิม เจ้าน่าจะมาจากสำนัก ทำไมแนะนำให้ข้ารู้จักสำนักของเจ้า ข้าไม่มีคำขออื่นๆ ข้าแค่ต้องการวัสดุที่เพียงพอ ถ้าข้าได้เก็บอาวุธวิญญาณทั้งหมดไว้ ข้ายินดีที่จะขายชีวิตให้กับสำนักฮั่ววีเฮ่ามองเขาอย่างลึกซึ้ง และพูดกับหวังตงเอ๋อว่า เสี่ยวตง บอกพนักงานเสิร์ฟว่า เราไม่ต้องการเหล้าแล้ว ไปกันเถอะครับ หวังตงเอ๋อรับทราบคำพูดของเขา และพยายามกั้นหัวเราะ ขณะที่เธอเดินจากไป เธอรู้ว่าฮั่ววีเฮ่ากำลังจะหลอกใครอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม เกาต้าโหลไม่ได้ดูน่าสงสารมาก จริง ๆ แล้ว เขาเจ้าเล่ห์มาก ไม่ไม่อย่าไป พี่ชายเรายังไม่ได้ดื่มเลย พวกเขาจะขึ้นบัญชี VIP เจ้า พวกเขาก็จะไม่เสิร์ฟเหล้าที่ไม่ดี เมื่อพิจารณาถึงความมั่งคั่งของเจ้า เกาต้าโหลรีบพูด เมื่อมาถึงจุดนี้ พนักงานเสิร์ฟเข้ามาแล้ว มีขวดเหล้าสีชมพูวางอยู่บนถาดในมือ นอกจากนี้ยังมีแก้วเหล้าสามแก้วและถังน้ำแข็ง นายท่าน สุราของท่านอยู่ที่นี่แล้ว ให้ข้าเปิดให้ท่านไหม พนักงานเสิร์ฟถามฮั่ววีเฮ่าฮั่ววีเฮ่าหันไปมองเกาต้าโหล เกาต้าโหลกล่าวว่า เปิดเปิด แน่นอนเจ้าควรเปิดมัน เร็วเข้า ขณะที่เขาพูด เขาก็กลืนน้ำลายลงไปแล้วอย่างเห็นได้ชัดฮั่ววีเฮ่ายิ้มและพูดว่า พี่ชายเกา สุราจะทำให้มือของเราชา การดื่มมากเกินไปอาจทำให้พวกเขาสั่นสะท้าน และส่งผลกระทบต่อสถานะของเรา เจ้าต้องระวัง เกาต้าโหลไม่รู้สึกรำคาญเท่าไรพูดขึ้นว่า ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องห่วง เราสามารถดื่มได้เป็นครั้งคราว พนักงานเสิร์ฟเปิดขวดโดยไม่ลังเล เขาเติมน้ำแข็งสามก้อนลงในแก้วแต่ละใบ ก่อนจะเทเหล้าลงไปในแก้วแต่ละใบ หลังจากนั้นเขาก็เดินจากไปอย่างเคารพ เกาต้าโหลยกแก้วตรงหน้าเขา แล้วจิบ ใบหน้าของเขากลายเป็นมัวเมา เหมือนคนโลภสุราดี นี่คือสุราที่ดี ข้าไม่เคยลิ้มลองสุรากุหลาบที่ดีเช่นนี้มาระยะหนึ่งแล้ว มันอร่อย พี่ถังจิบเร็วๆ ขณะที่เขาพูด เขาก็เติมแก้วของเขาอย่างรวดเร็วอีกครั้งฮั่ววีเฮายกแก้วขึ้น และจิบเบาๆ สุราค่อนข้างดีทีเดียว กลิ่นกุหลาบอ่อนๆเข้าคอพร้อมกับตัวสุรา กลิ่นดูเหมือนจะระเหยไปตามธรรมชาติอย่างรวดเร็ว มันกระจายไปทั่วร่างกายของเขา รัศมีอันอบอุ่นแผ่ขยายออกมาอย่างช้าๆ และทำให้เขารู้สึกสบายตัวมาก สิ่งที่ทำให้ฮั่ววีเฮาตะลึง ก็คือความเย็นในร่างกายของเขา จากพลังงานต้นกำเนิดของธาตุน้ำแข็งขั้นสูงก็ลดลงเช่นกัน หลังจากที่เขาจิบเหล้าชั้นดีนี้เหล้าสามารถช่วยเขาดูดซาบพลังงานต้นกำเนิดของธาตุแข็งขั้นสูงของเขาได้หรือไม่ ด้วยความคิดนี้ เขาจึงดื่มสุราจนหมดแก้วฮั่ววีเฮาตกตะลึงกับผลลัพธ์อย่างสมบูรณ์ ความอบอุ่นจากเหล้าก็เพิ่มขึ้นอย่างมากในทันใด เขารู้สึกว่ากระแสเลือดของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ความอบอุ่นตามเส้นลมปราณของเขาพุ่งไปที่แขนซ้าย และแขนขาที่ต่ำกว่า แม้ว่ามันจะยังด้อยกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับพลังงานต้นกำเนิดของธาตุน้ำแข็งขั้นสูง แต่ความอบอุ่นที่พุงยานี้ยังคงทำให้พลังงานต้นกำเนิดบางส่วนดีขึ้น มันหลอมรวมกับเลือดและพลังวิญญาณของเขาด้วยเหล้านี้ดีจริงๆฮั่ววีเฮาไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ในขณะนี้ เกาต้าโหลกำลังเฝ้าดูฮั่ววีเฮาขณะที่เขาจิบเหล้าของเขา เมื่อเขาตระหนักว่าการแสดงออกของฮั่ววีเฮาเปลี่ยนไปประหลาด เขาก็ต้องตกใจ แม้ว่าสุรากุหลาบนี้จะไม่ถูก แต่เขาก็ไม่ต้องเจ็บปวดมากเมื่อซื้อมันมา พี่ถัง เจ้าเป็นอะไรไหม เกาต้าโหลถามอย่างระมัดระวังฮั่ววีเฮาส่ายหัว เดิมทีเขาต้องการดึงเกาต้าโหลเข้ามาในสำนักถัง แต่เขาตระหนักได้ว่าเกาต้าโหลมีไหวพริบมาก แม้ว่าเขาจะดูซื่อสัตย์มาก นอกจากนี้ ตอนนี้เขาสนใจในตัวเขาน้อยลงมาก เมื่อต้องเผชิญกับความประหลาดใจที่คาดไม่ถึงนี้ ตรงเอ๋อเรียกพนักงานเสิร์ฟมา ขณะที่เขากระวนกระวายใจฮั่ววีเฮาก็ลืมไปว่าเขาไม่ควรพูดถึงเธอแบบนั้น แม้ว่าหวังตงเอ๋อเอจะไม่รู้ว่าทำไม จู่ๆเขาถึงรู้สึกตื่นเต้น เธอก็เรียกพนักงานเสิร์ฟอย่างรวดเร็ว นายท่านมีอะไร พนักงานเสิร์ฟด้วยความเคารพฮั่ววีเฮากล่าวว่า ไปเอาสุราทุกประเภทที่เจ้ามีที่นี้มาให้ข้า อะไรนะ ทุกประเภท นายท่านเรามีสุรามากกว่า 100 ชนิด ถึงแม้ว่าสถานประกอบการจะไม่ใหญ่โตขนาดนั้น เราก็มีไวน์40 ชนิดด้วย และดี งั้นไปเอามาเร็ว ขณะที่เขาพูดฮั่ววีเฮาก็โยนไวน์ทั้งหมดของเขาไปให้พนักงานเสิร์ฟพนักงานเสิร์ฟตกใจ แต่ความโลภปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ขณะที่เขาได้รับถุงเงินสด เขาพูดต่อว่า ตกลงตกลงข้าจะไปเดี๋ยวนี้โปรดข้าน้อยสักครู่ สุรากว่า 100 ชนิดราคาเท่าไหร่ เกาต้าโหลไม่เพียงแปลกใจ แม้แต่หวังตงเอ๋ยยังไม่เข้าใจว่าฮั่วหวีเฮากำลังทำอะไรอยู่ฮั่วหวีเฮารินเหล้ากุหลาบอีกแก้ว จริงด้วยมันได้ผลจริง ๆ ด้วยฮั่วหวีเฮารู้สึกตื่นเต้นอย่างมากอย่างเห็นได้ชัด หลังจากนั้นเขาบิดศีรษะมองเกาต้าโหลแล้วพูดว่า น้องเก่าข้าไม่มีอะไรแล้ว เจ้าออกไปก่อน จู่ๆข้าก็นึกขึ้นได้ว่าข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องจัดการ สิ่งสำคัญที่เจ้าพูดถึงคือการดื่มใช่ไหม พี่ชาย เจ้าจะดื่มแบบไม่มีเพื่อนได้อย่างไร ข้าไม่มีธุระอะไรแล้ว แต่ข้าเป็นเพื่อนดื่มชั้นยอดได้ เกาต้าโหลไม่สามารถละทิ้งโอกาสนี้ เพื่อลิ้มรสสุราแสนอร่อยมากมาย เขารีบนำเสนอตัวเองต่อฮั่ววีเฮาฮั่ววีเฮาส่ายหัวและตอบว่า เจ้าไม่ได้ยินหรือ ว่าข้าขอดื่มสุราเพียงคนเดียวสำหรับตัวข้าเองข้าไม่ได้มีอะไรจะคุยกับเจ้าเกาต้าโหลหน้าซีดมีสุรามากกว่า100ชนิดรู้สึกอย่างไรที่จะดื่มและเปรียบเทียบพวกเขาเขาไม่เคยลองมาก่อนมันควรจะรู้สึกมหัศจรรย์มากอย่างไรก็ตามเขากำลังถูกไล่แบบนี้เกาต้าโหลมีงานอดิเรกเพียง2อย่างคือการเป็นวิศวกรวิญญาณที่แข็งแกร่งอีกอย่างหนึ่งคือการดื่มพี่ชายข้าขอคืนสิ่งที่ก่อนหน้านี้มาดูกันว่าจะได้ผลไหมข้าสามารถเข้าร่วมสำนักของเจ้าตราบใดที่เจ้าจัดหาวัสดุให้ข้าอาวุธวิญญาณที่ข้าสร้างจะเป็นของสำนักอย่างไรก็ตามโปรดให้เงินข้าเพื่อซื้อเหล้าเป็นอย่างน้อยดีที่สุดถ้าข้าหาภรรยาได้ข้าจะติดตามเจ้าถ้าเจ้าตกลงตามนี้ฮั่ววีเฮ่าตกตะลึงเขาไม่คิดให้เกาต้าโหลเข้าใจผิดการกระทำของเขาเขาได้ลดราคาของของเขาเองตามข้อตกลงของเขาเองเกิดอะไรขึ้นเขาไม่คิดว่าเกาต้าโหลจะปฏิบัติต่อเขาในฐานะคนสนิทหาเพื่อนง่ายแต่ไม่ใช่เพื่อนดื่มเกาต้าโหลมั่นใจอย่างสมบูรณ์หลังจากเห็นฮั่ววีเฮ่าขอสุรามากกว่า100ชนิดในครั้งเดียวเขากำลังจินตนาการถึงปริมาณสุราที่เขาสามารถดื่มได้ทุกวันถ้าเขาตามฮั่ววีเฮ่าทำไมเขาถึงต้องการอาวุธวิญญาณอีกเอาละดีมากข้าจะให้เงินเจ้า 50% สำหรับทุกอาวุธวิญญาณที่เจ้าสร้างเราจะจัดหาวัสดุให้เจ้าเพียงแค่โต้สร้างอาวุธวิญญาณนอกจากนี้ข้าคิดว่าเจ้าได้เห็นวิธีการพิเศษของข้าในการสร้างอาวุธวิญญาณเจ้าจะสามารถเรียนรู้วิธีการดังกล่าวได้เมื่อเจ้าเข้าร่วมสำนักของเราดวงตาเกาต้าโหลเป็นประกายและเขาตอบว่าแน่นอนแน่นอนพี่ถังมาดื่มสุรากันเถอะฮั่ววีเฮ่สะโบกมืออย่างไม่เห็นแก่ตัวและพูดว่าเสี่ยวตงให้พนักงานเสิร์ฟเพิ่มชุดที่สมบูรณ์อีกชุดหนึ่งเกาต้าโหลเลียริมฝีปากที่แตกและยกนิ้วให้เขาพูดขึ้นว่าสุดยอดไม่ช้าโต๊ะก็เต็มไปด้วยแก้วเหล้าหลายแถวพี่ถังมาดื่มกันเถอะมาชนแก้วต้าโหลมาฉลองกันอีกครั้งสุรานี้ไม่เร็วมันแรงจริงๆยอดเยี่ยมมากมหัศจรรย์มันยอดเยี่ยมมากจริงๆข้าไม่เคยลิ้มรสสุราแบบนี้มาก่อนพี่ถังเจ้าสังเกตไหมว่าที่ทำจากข้าวสาลีนั้นมีความรู้สึกค่อนข้างนุ่มในขณะที่สุราที่ทำจากองุ่นนั้นมีความนุ่มขององุ่นทั้งที่เป็นสุราแรงข้ารู้สึกดีที่ได้ดื่มมันสุรานี้มีรสชาติของลูกพลัมแต่มีรสชาติรมควันเล็กน้อยค่อนข้างพิเศษมาชนแก้วได้หวังตงเอ๋อตกตะลึงเมื่อมองจากด้านข้างคนขี้เมาสองคนนี้ไม่ได้หยุดเลยพวกเขายกแก้ววางแก้วหลังจากดื่มสุรานี่เป็นครั้งแรกที่นางเห็นฮั่ววี่เฮ่าดื่มแบบนี้ดังนั้นเธอจึงตกใจในตอนแรกหวังตงเอ๋อคิดว่าฮั่ววี่เฮ่ากำลังทำเช่นนี้เพื่อล่อใจเกาต้าโหลเกาต้าโหลถูกชี้ตัวไปโดยใช้สุราเป็นตัวล่ออย่างไรก็ตามหวังตงเอ๋อสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติเกาต้าโหลตกลงที่จะไปด้วยแล้วทำไมฮั่ววีเฮ่าต้องดื่มกับเขาต่อไปในช่วงเวลาสั้นๆทั้งสองได้ดื่มสุราไปแล้วกว่า30แก้วมีอีกคนที่ตกใจยิ่งกว่าหวังตงเอ๋อคือพนักงานเสิร์ฟที่ส่งเหล้ามามีสุรามากกว่า100ชนิดเนื่องจากฮั่ววีเฮ่าสั่งสุราครบชุด2ชุดจึงมีสุรามากกว่า200แก้วโต๊ะไม่สามารถใส่แก้วทั้งหมดได้เมื่อเหล้าหมดแก้วก็ถูกแทนที่ด้วยแก้วสุราต่างๆในตอนเริ่มต้นพนักงานเสิร์ฟฮั่ววีเฮ่าจะพยายามค่อยๆชิมและเขาจะดื่มสุราบางประเภทให้ได้มากที่สุดอย่างไรก็ตามเขาเห็นทั้งสองคนดื่มไปมากกว่า30แก้วด้วยตัวเองเมื่อเวลาผ่านไป มากกว่าครึ่งเป็นสุราชาติแรง ถ้าพวกเขาเป็นคนธรรมดา พวกเขาคงเมามากแล้ว อย่างไรก็ตาม ทั้งสองคนดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม้ว่าสุราทุกแก้วจะถูกทำให้เจือจางด้วยก้อนแข็ง พวกเขาต้องดื่มสุราอย่างหนักเกิน1 ลิตรในแต่ละครั้ง หลังจาก 30 แก้ว อาจารย์ หยุดดื่มได้แล้ว หวังตงเอ๋อเกือบจะพูดกับเขาอย่างไม่ถูกต้อง เพราะความสิตกกังวลของเธอ เธอยกมือขึ้นหยิบแก้วเหล้าจากมือของฮั่วหวีเฮาฮั่วหวีเฮาหลบอย่างช้ำชอง และหลีกเลี่ยงมือของเธอ เขามองมาที่เธอขณะที่เขาคิดถึงอะไรบางอย่าง เขาใช้พลังจิตตรวจจับเพื่อบอกเธอว่าเขาคิดอะไรอยู่ ร่างกายของหวังตอวอเออแข็งทื่อ หลังจากนั้นดวงตาของเธอก็เผยให้เห็นความดียินดีเป็นอย่างมากฮั่วหวีเฮาพยักหน้าเบาๆ นั่นมันเยี่ยมมาก ดื่มต่อไปเถอะ เจ้าอยู่ในรถเข็นแล้ว ข้าสามารถผลักเจ้ากลับไปได้ตลอดเวลา ที่ฮั่ววีเฮาต้องดื่มมากก็เพราะว่าเขาต้องการทดสอบว่าสุราแต่ละประเภทมีผลต่อการรวมพลังต้นกำเนิดของธาตุน้ำแข็งขั้นสูงหรือไม่ หรือเป็นเพียงกุหลาบหากสุราทุกประเภทสามารถทำสิ่งเดียวกันได้ แสดงว่าสุรานั้นมีประสิทธิภาพมากสำหรับเขา ข้อสรุปของเขาคือ สุรานั้นมีประสิทธิภาพมาก อันอะไรก็ตาม ผลที่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณค่าของสุรา แต่ความแรงของมัน ยิ่งสุดแรงยิ่งดี สุราทุกแก้วเปรียบเสมือนโตเร่งปฏิกิริยา พลังงานต้นกำเนิดในร่างกายของเขา ถูกย่อยโดยวิญญาณของฮั่วหวีเฮามากขึ้นสำหรับคนที่มีสามแขนขาขยับไม่ได้ นี่มันเหมือนกับอาหารชั้นยอด นอกจากนี้ฮั่วหวีเฮายังคงชัดเจน เนื่องจากเหล้าทั้งหมดถูกใช้เพื่อหลอมรวมกับพลังงานต้นกำเนิดของเขา เขายังรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆ เขาสามารถดื่มได้ถึง 300 แก้วโดยไม่เมาฮั่วหวีเฮารู้สึกขบขัน ที่ระดับความอดทนของเกาต้าโหลนั้นประทับใจมาก เขาไม่รู้สึกคลื่นพลังวิญญาณใดๆจากร่างกายของเขา เกาต้าโหลก็แค่ดื่มตามปกติ ดวงตาของเขาสว่างขึ้น เมื่อเขาดื่มมากขึ้น เช่นเดียวกับฮั่วหวีเฮาเขาเริ่มมีสมาธิมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเขาดื่ม สุราเยี่ยมมาก นี่เป็นสุราที่เยี่ยมมาก ข้าไม่ได้รู้สึกมีความสุขมานานแล้ว ไม่ ข้าไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อน วันนี้ในที่สุดข้าก็เข้าใจความหมาย เมื่อมีคนพูดว่าเหล้า1,000แก้วน้อยเกินไปเมื่อดื่มกับคนสนิท พี่ถัง ข้ารู้สึกขอบคุณมากที่ได้พบเจ้า หลังจากดื่มแก้วที่ 50 ของเขา ในที่สุดเกาต้าโหลก็มึนหัวเล็กน้อย อย่างก็ตาม ความตื่นเต้นในดวงตาของเขาเพิ่มขึ้นเท่านั้น เขาพูดต่อว่า พี่ถัง ข้าจะติดตามเจ้าในอนาคต ข้าจะได้ดื่มเหล้าเมื่ออยู่กับเจ้า ข้าไม่ต้องการแม้แต่เปอร์เซ็นต์ที่ลดลง คงรู้สึกดีแค่มีสุรา เจ้าคิดอย่างไรฮั่ววีเฮาหัวเราะและตอบว่า นี้ไม่มากนักสำหรับข้า อันที่จริงข้ารู้จักเทพสุราด้วยซ้ำ เขาเป็นคนคลั่งไคล้สุราอย่างแท้จริง ถ้าเจ้าเจอเขา เจ้าจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วการมีเพื่อนดื่มด้วยกันนั้น มีความสุขมากขนาดไหน เกาต้าโหลตกตะลึง อย่างนั้นหรือ มีคนที่สามารถดื่มได้ดีกว่าเจ้าจริง ๆ เหรอฮั่ววีเฮาตอบว่า ข้าไม่รู้ว่าเขาดื่มได้มากแค่ไหน แต่ข้าไม่เคยเห็นเขาไม่มีเหล้าเลยตั้งแต่พบเขา เจ้าสามารถพบเขาได้ทุกเมื่อที่ต้องการลอง ข้าแน่ใจว่าเขาจะมีความสุข ไม่กังวล เทพสุรานี้อาศัยอยู่ใกล้กับสำนักของข้ามาก ดีมาก มาดื่มพี่ถัง มาดื่มกันเถอะ ข้าจะติดตามเจ้าและเทพสุราในอนาคต ในที่สุดเกาต้าโหลก็เมา คนขี้เมาคนนี้ไม่เคยเต็มใจที่จะกระตุ้นพลังวิญญาณของเขา เพื่อทำให้เหล้าในร่างกายของเขาหายไป เขาทนไม่ได้ สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าเกาต้าโหลเป็นคนที่ตานีมาก พี่ถัง เจ้าไม่ต้องการทราบคุณสมบัติพิเศษของอาวุธวิญญาณของข้าเหรอ เนื่องจากเราจะอยู่ในสำนักเดียวกัน ข้าคิดว่ามันดีที่จะบอกเจ้า อาวุธวิญญาณที่ข้าพกติดตัวไปด้วย มีลักษณะพิเศษที่เรียกว่าการแข็งตัวของเลือด มันเป็นส่วนประกอบเพิ่มเติมของมีดแกะสลัก เลือดแข็งตัวของข้า มันน่าประทับใจใช่ไหม ไม่เป็นไร แม้ว่าข้าจะบอกเจ้า นั้นเป็นเพราะว่ามีเพียงผู้สืบสกุลในสายเลือดของข้าเท่านั้น ที่สามารถใช้มีดแกะสลักนี้ได้ ต้องใช้เลือดสดใช้มีดเล่มนี้ทุกครั้ง ไม่อย่างนั้นคงมีคนขโมยไปแล้วหลายคน โชคดีที่มีดแกะสลักนี้ มีแต่ผู้สืบสกุลในครอบครัวของข้าเท่านั้น ที่สามารถใช้มีดแกะสลักได้ แม้ว่าอันดับจะต่ำเล็กน้อย เนื่องจากการฝึกฝนที่อ่อนแอของข้า แต่มันเป็นสิ่งเดียวที่มีค่าที่พ่อของข้าทิ้งให้ข้าไว้ หากมีใครใช้อีก มีดแกะสลักเลือดแข็งตัวของข้าอาจถึง 30 อันดับแรกของมีดแกะสลักฮั่ววีเฮ่าตกใจอย่างเงียบๆ หลังจากได้ยินคำพูดของเกาตะโหล มันเป็นแกะดำที่เทียบเท่ากับ1ใน 30 สุดยอดมีดแกะสลัก ไม่น่าแปลกใจแข็งแกร่งมาก แม้แต่คลื่นกระแทกที่เกิดจากปืนใหญ่วิญญาณช็อตก็ยังแข็งแกร่ง เพราะการแกะสลักอย่างพิถีพิถันของมีดเล่มนี้ หลังจากผ่านไปอีก3แก้ว เกาตาโหลก็ทนไม่ไหว แล้วเขาก็ทรุดตัวลงบนโต๊ะ ขอบคุณครับไว้เจอกันในคลิปต่อไป